ลัคนาราศีกรกฎโชคลาภครึ่งปีหลังจะรวยเดือนไหนได้จากอะไรคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านทุกช่องทางโซเชียลเลยนะครับอาจารย์เกตเทวะจะมาเปิดดวงกรกฎครับของเรื่องโชคลาภครับครึ่งปีหลังเดือนไหนดี ดีแล้วได้จากอะไรบอกครบเดือนไหนควรงดควรเว้นอ่าเราจะได้มีเงินในกระเป๋าเยอะๆเห็นไหมฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ อาจารย์ก็เริ่มที่ดาวศุกร์เลยนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ของชาวกรกฎครับ ดาวศุกร์จะมาในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้แล้วครับ อยู่ไปถึงวันที่สองสิงหาคมก็ตีประมาณหนึ่งเดือนครับโอ้โหอันนี้ดีงามพระรามเก้าพระรามสิบพระรามสิบห้าเลยครับ เพราะดาวศุกร์ครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชคครับผู้ชายพารวยครับนะเพราะนั้นเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนได้เลยนะครับตรงนี้หรือมีผู้ชายเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางเป็นสะพานทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ และที่สำคัญโชคลาภนี้ทับตัวเราทับกรกฎเห็นไหมเลขหกอยู่กับลอลิงก็คือตัวเราเพราะนั้นโชคเกิดจากตัวเราก็แปลว่าเราต้องรีบทำรีบลุยความรู้ความสามารถสติปัญญาคำพูดเจรจาติดต่อ ทำไปเถอะครับรับรองสำเร็จครับ เรียกว่ามาง่ายได้เยอะรีบทำรีบลุยลงทุนขยับขยายออกดอกออกผลครับเก้ากรกฎาคมนะครับบอกไว้เลยนะแล้วก็อยู่ในบ้านดาวจันทร์ดาวจันทร์ก็เหมือนการ service การบริการเห็นไหม service ดีมีเงินมีโชคมีลาภคือได้ทิปบ้างได้อะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ถ้ามองเป็นในแง่ของการทำมาหากินเนาะแต่ถ้ามองในแง่ของตัวเลขล่ะก็โชคลาภใช่ไหมก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราออกไงเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายโทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ นะย้ำอีกทีหนึ่งนะเก้ากรกฎาคมถึงสองสิงหานะครับจะมีโชคลาภอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆเกิดจากตัวเราเองลุยทำได้เลยแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดด้วยนะถ้าตอนศุกร์ตอนเกิดอ่ะได้ราชาโชคได้อุดได้เกษตรอย่างเงี้ยดีมากแต่ถ้าตอนเกิดเป็นอริมรณะวินาศอย่างเงี้ยก็จะลดหลั่นกันออกไปนะครับ ถ้าอยากรู้จริงๆจังๆต้องดูดาวตอนเกิดครับถ้าอยากรู้ก็ at sign เอส ที หกห้าจองคิวมาได้เลยนะครับ และแน่นอนครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนแล้วครับใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาทักมาได้เลยนะครับตรงนี้รับรองราคาแสนถูกแต่ยอดขาย เข้าจุกๆช่ำๆเลยแน่นอนนะครับตรงนี้ และต่อเนื่องครับ หลังวันที่สองสิงหาคมไปแล้วนะครับถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็เดือนสิงหาทั้งเดือนแหละ ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระก็แปลว่าอะไร เงินไงครับดีงามเลยแสดงว่าอะไร ลาภะกระดุมพระมีเกณฑ์เสี่ยงโชคแล้วได้รางวัลได้เงินได้ทองอันนี้ชัดเจนนะครับดาวจรมาดีมากและดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าอะไรเลขบ้านเลขรถครับเพราะฉะนั้น ระวังเลขบ้านเลขรถออกนะครับถ้ามีบ้านหลายหลัง ก็ดูเลยบ้านหลังไหนสวยสะอาดดูดี หลังนั้นจะออกรถก็เหมือนกันมีรถเก๋งกับรถกระบะดาวศุกร์ต้องเป็นรถเก๋งนะครับอ่า มันต้องเป็นตามนี้เลยนะครับก็จะ ออกหรือได้รางวัลถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคนะถ้ามองเป็นการทำมาหากินคือถ้าใครทำที่เกี่ยวกับที่ดินอสังอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินคอนโดอะไรต่างๆซื้อขายคล่องครับใครรอขายที่ขายทางจังหวะนี้เลยนะครับสองสิงหาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมปีนี้ครับ ลงทุนได้อีกอย่างต่อเนื่องนะแสดงว่าเดือนอะไร กรกฎาสิงหาคม perfect เนี่ยดูดวงดูดาวจะได้รู้จังหวะที่ดีทำถูกจังหวะก็รวยง่ายรวยไวทำไม่ถูกจังหวะมันก็รวยยากเหนื่อยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ลุยทำได้เลยยิ่งอารมณ์ดียิ่งได้เยอะครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีไว้ก่อนเห็นไหมอารมณ์ดีจะเรียกทรัพย์ โชคลาภมามากอ่าให้ไว้เลยนะอ่ะเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับบอกเลยแจ่มว้าวมากโชคลาภช่ำๆแหมยินดีกับชาวกรกฎลุยทำได้เลยนะตั้งใจทำมาหากินด้วยก็จะเป็นการดีนะครับ เสร็จแล้วครับดาวศุกร์ก็จะย้ายอีกแล้วครับยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยศุกร์ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศนานี่คัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ปทุมเกณฑ์ครับฮอตดังปังมากอ่าเมตตามหานิยม เนี่ยแสดงว่าถ้าใครที่เป็นสายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วอยู่กรกฎยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงยี่สิบเอ็ดกันยานี่เต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นโพสแตกปักตะกร้าอะไรนี่โอ้โหคนมาซื้อถล่มทลายเห็นไหมใครทำออนไลน์จะได้เปรียบนะครับถ้าไม่ได้ทำไม่เป็นไรก็ให้รู้แหละเดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารเข้าสังคมเยอะๆพบปะคนเยอะๆจะนำมาซึ่งโชคลาภเพราะโชคลาภมันอยู่ตรงนี้แล้วนะมันจะไม่ได้แบบมาง่ายๆมาแบบแป๊บเดียวอาจจะสองขั้นตอนถึงจะได้เงินอย่างเงี้ยแต่ถ้าก่อนสิงหาเนี่ยมันได้เต็มๆนะครับ อย่างที่ผมพูดคืออะไรน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักดินะช่วงนี้น้ำมันเริ่มลงไปบ้างแล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นนิดด้วยนิดก็แปลว่าทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ทีละคนสองคนอ่ะเอามารวมกันอ่ะมาพูรวมกันอ่ะถึงจะได้เยอะถึงจะเป็นก้อนใหญ่เป็นแสนเป็นล้านอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคล่ะ อ่ะสหัชชะแปลว่าเพื่อนครับเลขจากเพื่อนเพื่อนให้เลขอะไรมาหรือไปมูกับเพื่อนอะไรอย่างนี้อย่าไปคนเดียวพาเพื่อนไปด้วยมีสิทธิ์ได้เลขแล้วถูกรางวัลได้เงินเห็นไหมก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายอีกแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคมครับอ่าดาวศุกร์ไปอยู่ในภพพันธุครับอันนี้ดีงามเหมือนกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทางโหราศาสตร์แปลว่ามั่นคงโชคลาภมั่นคงแปลว่าโชคลาภมาอย่างต่อเนื่อง มาเรื่อยๆเลยยี่สิบเอ็ดกันยายนถึงตุลานี้ได้ดิบได้ดีครับยิ่งใครทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษไปนะแล้วก็เลขบ้านเลขรถก็จะออกอีกช่วงนี้เห็นไหมมีสองช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาเห็นไหมครับนี่แหละทำอย่างนี้เลยนะรวยสุดๆก็ว่าได้เพราะเกษตรตาที่ดีก็แปลว่ามากมายได้เหมือนกัน เต็มคาราเบลอารมณ์ดีเข้าไว้ยิ้มแย้มแจ่มใสใครทำเกี่ยวกับอาหาร food เสื้อผ้าความงาม skincare aesthetic คลินิกความงาม ได้หมดเด่นมาก ช่วงนี้จะลงทุนจะขยับขยายจัดไปได้รับเงินปันผลได้รับผลตอบแทนบางคนซื้อบ้านซื้อรถได้ช่วงนี้พอดีหรือบางคนดูอยู่ไม่ถูกใจยี่สิบเอ็ดกันยาไปดูอ้าวโอ้โหถูกใจถูกจริตกับเรามากได้บ้านที่ดีฟังก์ชันครบ นะแล้วดีไม่ดีได้กิน อิ่มนอนหลับโอ้โหมันเหมือนทำอะไรกับที่บ้านมันได้ดิบได้ดีอะถ้าไปหาลูกค้าช่วงนี้นะยี่สิบเอ็ดกันยาก็คือไม่ต้องไปหาไกลลงโฆษณาก็ลงแถวบ้านแถวแอเรียที่เราอยู่เห็นไหมเนี่ยมันบอกได้หมดเลยนะการดูดวงเราเนี่ยว่าจะต้องโฆษณาแบบไหนไปทิศทางไหนอย่างไรนะครับ อาจารย์บอกได้หมดนะเพราะนั้นถ้าใครอยากดูแบบแม่นๆเจาะลึกถึงดวงเราก็ต้องแอดไลน์มาคุยกันได้มาจองคิวกันนะครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายที่สิบหกตุลาคมครับถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนครับ อ่าดาวศุกร์ลาภะไปอยู่ปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าลูกบริวารไงก็เลยว่ามีงานอะไรก็ให้กระจายให้ลูกน้องทำลูกน้องจะทำได้เต็มที่เลยนะครับหรือลูกจะให้เลขก็ได้ไปซื้อแล้วถูกหรือพาลูกไปจิ้มเลขไปหยิบเลขได้หมดครับถ้าคนมีลูกถ้าไม่มีก็เป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อกับคนอายุน้อยกว่าให้โชคครับปุตตะแปลว่าเด็กอ่าเห็นไหมหรือบางคนก็มีลูกมีน้องตั้งครรภ์เนี่ยได้หมดเลยอ่าแล้วก็ปุตตะแปลว่าเป็นจ็อบๆก็ได้งานเป็นจ็อบๆเข้ามานะไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนแล้วถ้าบอกว่าทำไมได้ไม่มาก ก็ดาวศุกร์เป็นปุปุปะปะหรือปะเกษตรหรือได้ครึ่งเดียวอ่าหรือจะได้งานคนอื่นมาเป็นงานตัวเองแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จงานตัวเองอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้มาแต่คนอื่นแบบเออโยนงานให้เราอ่ะเขาทำไม่ได้ไงก็จะเจออารมณ์แบบนี้เหมือนกันนะเออก็ทำเถอะไม่เกี่ยงงานได้เยอะแน่นอนนี่กล่าวไว้แล้วเขียนไว้แล้วเพราะฉะนั้น ลาภะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำตามนี้จะได้มันจะดีนะวันนั้นถ้าดีที่สุดเดือนที่ผมบอกคือเดือนเจ็ดเดือนแปด เดือนสิบอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมโดดเด่นเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มเบาลงแล้วนะครับแล้วพอมาวันที่เก้าพฤศจิกายนถึงห้าธันวาหรือตีซะว่า พฤศจิกายนทั้งเดือนก็ได้นะครับโอ้โหดาวศุกร์โชคลาภเป็นอลิครับ งดเสี่ยงโชคงดให้ยืมเลยนะไม่ฟุ่มเฟือยประหยัดมัธยัสถ์พอเพียงและไม่ต้องเชื่อใครง่ายๆใครมาชวนลงทุนช่วงนี้ใครมาพูดอะไรช่วงนี้ว่าเป็นนั่นเป็นนี่มันจะเข้าข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซะมากกว่าเช่นคุณมีคดีนะคุณมีของต้องอายัดนะ ของส่งมาไม่ถึงนะโอ้ยหลากหลายรูปแบบอย่าไปตกใจ ถ้าฟังช่องอาจารย์เกตเทวาบอกไปแล้วเก้าถึงเก้าเดือนพฤศจิกาถึงห้าธันวาเขามาหลอกเขาจะมาเอาเราไง ถ้าเราเชื่อนะเราก็เสียเป็นแสนเป็นล้านมีเท่าไหร่ก็หมด นะครับแต่ถ้าเราไม่เชื่อก็ปล่อยก็จบแล้วก็อยู่นิ่งๆหน่อยไม่ต้องเสี่ยงโชคเยอะก็ได้เงินก็จะเหลือเยอะไงเห็นไหมเนี่ยดีขนาดนี้เลยนะเพราะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆได้เลย และถ้าใครอยากจะได้เงินช่วงนี้ หรือได้โชคลาภก็ต้องไปออนไลน์ไปแก้ปัญหา ทำแบบลับๆทำแบบไม่เปิดเผยไงเนี่ยถึงจะดีอยู่หลังบ้านอะไรอย่างนี้ไปก่อนทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักไปก่อนนะครับแค่เดือนเดียวเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเดี๋ยววันที่ห้าธันวาถึงสามสิบธันวาสิ้นปีพอดีครับมาแล้วครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนาลีอุปถัมภ์ อ่านาลีก็ได้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงซื้อกับผู้หญิง อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือดีลงานการอะไรเนี่ยมีผู้หญิงเป็นสื่อกลางเป็นสะพานเป็นสื่อกลางจะประสบความสำเร็จได้ง่ายเป็นพิเศษหรือใครถ้าเป็นผู้หญิงอยู่แล้วยิ่งดีเลยแต่งตัวสวยๆเลยเดี๋ยวโชคลาภมาอารมณ์ดีโชคลาภมาเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะครับ ถ้าเป็นเสี่ยงโชคล่ะเลขจากคู่เลขจากแฟนเพราะคนมีนะจูงมือแฟนไปหยิบเลขเลยนะครับหรืออยู่ดีแฟนสายเปย์พูดจาดีๆเดี๋ยวก็ได้นะครับหรือใครไม่มีอะไรเลยไม่มีคู่ไม่มีแฟนซื้อกับเพศตรงข้ามเป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายนะครับหรือถ้าใครทำธุรกิจช่วงนี้ออนไลน์เยอะๆโซเชียลเยอะๆติดต่อพบปะผู้คนเยอะๆลูกค้าจะเข้าเยอะครับเพราะเทวีโชคเล็งกับตัวเราเลยนะครับ ลงทุนเพิ่มได้ทำน้อยได้มากอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งดีและความที่ดาวศุกร์เป็น เทวีโชคเนี่ยเขาเรียกมีนะเมตตามหานิยมเลยนะดาวโชคลาภเล็งเนี่ยแปลว่ามีมีโอกาสมีลู่มีทางมีอะไรดีๆเข้ามาขอให้ตั้งใจลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะแสดงว่าสิ้นปีมีเกณฑ์ได้ฉลองได้เขาดาวอย่างมีความสุขครับ อ่าแต่ก็ฝากนะศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แต่ว่าถ้าไปโฟกัสเรื่องความรักเนี่ยอันนี้มันจะผิดมันจะไม่ค่อยสมหวังมันจะมีปัญหาติดขัดแต่ถ้าเราไปโฟกัสในเรื่องของการงานโชคลาภการเงินเนี่ยอันนี้ดีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ สอง เคสครับ เคสแรกครับ ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ เคสแรก ท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับ ก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับ รหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา โอ้โห วันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลย อ่า เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไว หนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พระศิวลีง่ายมากครับ แค่แอดไลน์ ไอ ดี แอทไซน์เกตเทวาหกห้า หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับ แล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิด และจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับ อาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับ และโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ ประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ